สามหนุ่มจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดของเรา
ไรอันซันฟอร์มฮะไหนป้ายไฟใครมีอยู่ไหนชูขึ้นมาสิ
ไปไปมาเลยค่ะไปไปมา มาเลยมาเลย
ชูขึ้นมาขอดูหน่อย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 
กล้องมาให้พร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างขึ้นมาให้พร้อมเลยค่ะนี่มาแล้ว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 
โอ้โหนี่มาแล้วฮะ คิดถึงจนสับสนโอ้โห
โอ้โห
หวานจริงๆนะฮะไปมาแล้วฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะเจอกันกับทั้งสามหนุ่มนะฮะเดี๋ยวขอนัดแนะกันนิดหนึ่งวันนี้แอบเห็นว่า
เขินแทนแล้วเนี่ย เราแจ้งนิดนึงเราแจ้งนิดนึง
คุณพ่อคุณแม่ได้เตรียมมาลัยน้ำใจเอ่ยนะฮะดอกมงดอกไม
หรือจะเป็น ของขวัญหรืออาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะวันนี้ที่นำมามอบให้กับสามหนุ่มจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดของเราเดี๋ยวทางทีมงานค่ะเราจะมีช่วงเวลาให้แม่ๆได้มอบกันอย่างจุใจเลยนะคะแต่อาจจะต้องขอความร่วมมือนะคะมอบในช่วงที่เขาร้องเพลงเมดเล่
้ เมเล่ก็จะขึ้นมา
จะเป็นช่วงท้ายๆนิดนึง
สามคนสามหนุ่มเลยนะฮะ
อ่า ที่ขึ้นมาพร้อมกันสามหนุ่มของเรานะคะเดี๋ยวมีช่วงเพลงเมดเล่จะ ทีมงานเราจะจัดให้เลยให้แม่ๆขึ้นมามอบของกันแล้วก็ยังไม่พอถ้าสมมติว่าตอนนั้นยังไม่ครบยังไม่หมดยังไม่กราดครบทุกท่านนะคะมันจะมีช่วงที่มีน้ำพุแสงสีเสียงของเรานะอีกหนึ่งรอบช่วงนั้นเนี่ยเดี๋ยวจัดกันได้เลยอย่างเต็มที่ระหว่างนั้นหลังจากที่เล่นเสร็จแล้วแสดงเสร็จแล้ว
เดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวมอบกันต่อได้แน่นอนนะจ๊ะดังนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะว่าจะวันนี้เราจะไม่ได้คล้องมาลัยให้เดี๋ยวมีเวลาให้แน่นอนนะจ๊ะอ่ะตอนนี้ฮะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับขอเสียงดังๆต้อนรับไรอันซันฟอ
วันนี้จัดเต็มให้ ไปพบกันเลยสามหนุ่มยุ้งข้าวเรคคอ
ร์ม
ร์ด
ให้กับทุกๆคนพี่น้องชาวไอคอนสยาม แล้วก็แฟนคลับของยุ้งข้าว หรือแฟนคลับของ อาร์ เอส เอส ได้สดับรับฟังเด็กคนนี้ กับนักร้องเสียงสวรรค์ ไรอันกาดบัณฑิต ขอบคุณครับ
หนาวเริ่มมาเยือนเตือนให้ใจฉันคิดถึงเธอ เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบมปลายคิดถึงมาดูรูปถ่าย สมัยขาสั้นคอสองเคยเรียนด้วยกันเพื่อนในชั้นก็ชอบแซว ตอนที่ยืนต่อแถวอยู่ข้างกันเมื่อตอนมสองอยากจูนหัวใจ แต่ทำได้แค่แอบมองกลัวเราจะอกกลั้นน้องจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเผยใจ รอรอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจแก้อย่างไรช่วยบอกเถิดนา ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดา ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ รอรอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจแก้อย่างไรช่วยบอกเถิดนา ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดา ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดา ยังรอเธออยู่หรอกนะ ฉันอยากบอกว่าฉันชอบเธอ ขอบคุณมากครับผมนะสวัสดีแฟนคลับ อาร์ เอส เอฟ ทุกๆท่านด้วยนะฮะทั้งซ้ายขวาหน้าหลังด้วยนะครับนะ อ่า ได้ครับ อ่าหมดเสียงยังแม่ โอเคเอาให้หมด โอเค โอเคครับ โอเคนะโอ้ขอบคุณครับแม่ ปากหวานอย่างนี้อยู่ด้วยกันยาวนะ สวัสดีข้างหลังด้วยนะครับมาเล่นน้ำสงกรานต์กันนะฮะคุณแม่ได้เล่นน้ำกันบ้างไหมฮะ ฮะ อ๋อ อ๋อแค่นั่งก็จะกระแลเปียกแล้ว โอเคโอเค เดี๋ยวขยับจังหวะกันสักนิดนึงครับกับบทเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งฮะแล้วเดี๋ยวต่อกันกับอีกสองหนุ่ม ให้เวลาเขาเปลี่ยนเสื้อสักนิดนึง รักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลมหนาว มีเสียงเพลงขับขานเบิกบานรื่นรมหรือว่าตรมเศร้า เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง เด็ก ไทยทุกคนล้วนเคย ร้องเคยบ้างสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงเพลงที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหา ให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจในทุกวันคืน ลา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  ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมนาพ่อพาฟืนเครื่องซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคน ปลุกคนสู้งานให้ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องคลืนคลืน เหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล้มแต่ยังยืนแทบจะหายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงยอกเย้า บทเพลงที่เคียงข้างกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงา ปลอบใจ เราได้คลายความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ลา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  เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คน ที่จากลาบ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรเหมือนใจอยู่ไกลกลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรเหมือนใจอยู่ไกลกลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าขอบคุณด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาด้วยครับนะ ขอบคุณครับแม่ เนี่ยปากหวานเงี้ยอยากสนุกกันต่อยังครับแม่ ยัง อ๋ออยากอยากโอเคโอเค อยากคุย อ่ะแม่โทรมา ครับผมเดี๋ยวร่วมสนุกกันได้นะครับต่อไปก็เป็นโชว์ของพวกเราทั้งสามคนมาเต้นกันได้นะฮะ เอาเบอร์มา มาจับกันเองเดี๋ยวเรียนเชิญครับผม เพื่อนผมทั้งสองคนนะฮะ ฮะ เขาไม่ให้ออกเดี๋ยวได้ออกแน่ครับ ได้เลยฮะแม่ พี่จ๋าเดี๋ยวให้เขาให้แม่มาเต้นนะ อ่า สักครู่สักครู่เดี๋ยวเรียนเชิญครับผม สองหนุ่มรูปงาม
มาฮะ
น้องซันและก็พี่ตองครับผม
สวัสดีอีกหนึ่งครั้งครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ พี่เมเลอันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ